ใครไม่ได้ดูคลิปนี้นี่ผมบอกให้เลยว่าพลาดนะครับ และก็ผมบอกให้เลยว่าสำหรับคนที่ดักเป็นอาชีพ หรือว่าดักกินดักขายแล้วแต่ครับ ลองชมคลิปผมดูนะครับ ว่าดักกุ้งดักวิธีไหน ดักแบบไหนจึงจะเข้าดีนะครับ จะดักติดกันแบบนี้เลยนะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆครับ โอ้โห ดูกุ้งเข้าครับ เห็นไหมครับนี่ กุ้งเข้าเยอะมากนะครับ ดู เข้าเยอะไหมครับ นี่ถ้าฝนไม่ตกเข้าเยอะกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้เขาเข้าเยอะนะครับ กุ้งดู เข้าเต็มเลยครับ โอ้โห ดูครับนี่ ดูกุ้งเข้าครับ <laughs> โอ้ ดูกุ้งเข้าครับ ผมไม่มีพูดเล่น เข้าเยอะมากนะครับ นะครับ ดูเยอะไม่เยอะ สุดยอด ดูกุ้งเข้าครับ ผมไม่มีพูดเล่น <laughs> เยอะมากครับ ดู โห เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าระหว่างดักกุ้งน้ำตื้นนะครับ แบบนี้นะครับ และก็ฝั่งนี้ผมจะดักน้ำลึกนะครับ ดักห่างกันประมาณเมตรกว่าๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะครับ ผมอยากจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าระหว่างดักน้ำตื้นแบบนี้ กับดักน้ำลึกแบบนี้ แบบไหนติดดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าแบบไหนติดดีกว่ากันนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมจะดักติดๆกันเลยนะครับหกหลังนะครับ ทั้งหมดนะ อันนี้หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ สามนะครับ แล้วก็สี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับห้า หก จะดักเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ว่าแบบไหนติดดีกว่ากันนะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าแบบไหนติดดีกว่ากันนะครับนะครับ หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นหนึ่งหลังนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะครับ ผมอยากจะมาทดลองให้ดูนะครับ ถ้าแบบไหนเข้าดีกว่าก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับติดตามครับผม บรรยากาศสวยไหมครับ เดี๋ยวสักบ่ายสามนะครับ ค่อยมาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแทงปาล์มก่อนนะครับ ติดตามครับผม แทงปาล์มก็หมายถึงเกี่ยวปาล์มครับ ตัดปาล์มเข้ารอบนะครับวันนี้ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ผมเกี่ยวปาล์มเสร็จแล้วนะครับ ปาล์มหลังบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เยอะไหมนะครับพาชมบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ดักกุ้งกันนะครับ อันนี้กองแรกนะครับ แล้วก็อันนี้กองที่สองนะครับ อันนี้กองเล็กๆนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยครับ อันนี้อีกหนึ่งกองนะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งกองครับผม แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ อีกหนึ่งกอง แต่ว่ากองนู้นใหญ่มากครับนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรสักอย่างนะครับ ในสวนผมมี อ่า สวยๆด้วยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ กองนี้ใหญ่มากนะครับ หอบเลยครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับ อันนี้เป็นทางน้ำไหลที่สวนนะครับ มีปลาด้วยนะครับ นี่นะครับ มีปลาด้วยนะครับ ปลาช่อนปลาอะไรพวกนี้ครับ เป็นร่องน้ำประมาณนี้ครับ เวลาน้ำท่วมก็จะมีน้ำขังพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กๆครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับติดตามครับผม ครับผมก็มาถึงสระแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าแทงปาล์มเสร็จเมื่อตะกี้นะครับ ภาษาใต้เขาเรียกแทงปาล์มนะครับ ก็คือการเกี่ยวปาล์มนี่แหละครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ว่าเราจะไปดูหกหลังนู้นนะครับ ที่ว่าดักน้ำลึกน้ำตื้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอันที่ผมดักไว้เล่นๆก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับต้นอะไรครับนี่ โอ้ทางลงชันมากครับ ตรงนี้ไม่ได้ดักนานแล้วนะครับ แต่ว่ามีรอยดักอยู่ ผมก็เลยมาซ้ำดูครับ ช่วงนี้ฝนตกด้วยแหละครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับ เผื่อได้ครับ เผื่อได้ โอ้ดูกุ้งเข้าครับ ผมไม่มีพูดเล่น <laughs> เยอะมากครับ ดู โห ผมมาดักเล่นๆนะครับ ดู ดูกุ้งเข้าครับ <laughs> เยอะไหมครับ นี่ดูครับ ว่าเยอะไม่เยอะ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับอ่ะติดตามนะครับ เยอะมาก เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ทางลงชันๆนะครับ ไม่ได้ดักหลายวันครับ ฝนตกครับ มาลองดักไว้เล่นๆดูนะครับ เผื่อข้าวเยอะนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้เยอะได้น้อย อ๋ออยู่ฝั่งนี้ครับ <laughs> ตกใจครับนึกว่าที่ดักหาย ปรัวโอ้โห ดูครับนี่ <laughs> กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับอันนี้ดูครับ เยอะมากนะครับอันนี้เยอะครับอันนี้ อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ ที่ดักหลังนี้นี่ประมาณสักสี่ห้าปีได้แล้วมั้งครับ ดูครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับอันนี้ผมดักไว้ปากท่อนะครับ มาทดลองดูนะครับเผื่อเข้าดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เข้าดีมากนะครับแต่เมื่อก่อนผมดักเป็นทุ่นลอยนะ อันนี้ผมดักเป็นทุ่นจมครับ ปรู โอ้โห ดูครับนี่ ดูกุ้งเข้าครับ <laughs> โอ้ดูกุ้งเข้าครับ ผมไม่มีพูดเล่น เข้าเยอะมากนะครับอันนี้ดักไว้เล่นๆนะครับดู โห กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ปากท่อนะครับ เข้าเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับเข้าดีมากนะครับ ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับ เนี่ยครับดูเยอะไม่เยอะ สุดยอดเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ โอ้โอ้ เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้วครับ จะได้หรือไม่ มาลุ้นกันนะครับ มีอันครึ่งกิโลบ้างไหมครับโอ้โหดูกุ้งเข้าครับ เห็นไหมครับนี่ กุ้งเข้าเยอะมากนะครับดู สุดยอดครับเข้าเยอะไหมครับ นี่ถ้าฝนไม่ตกเข้าเยอะกว่านี้แน่นอนครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เนี่ยครับดักไว้ใกล้ๆกันเนี่ยครับ ผมว่าหลังนี้น่าจะเข้าเยอะกว่าหลังนู้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามีครึ่งกิโลบ้างไหมนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเข้าเยอะนะครับ เข้าสักครึ่งกิโลนะครับ ปรู โห ดูครับ อันนี้ก็เข้าเยอะนะครับกุ้งดู เข้าเต็มเลยครับ โห เข้าเยอะเลยเลยครับดู เข้าดีไหมครับเดี๋ยวดักกุ้งดักปลากันเทพอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับผมมาทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูหกหลังนั้นกันนะครับน้ำลึกน้ำตื้นนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนครับ ติดตามนะครับ อันนี้อะไรครับ <laughs> อย่าโดนนะครับอันนี้อย่าโดนนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับผลงานที่ได้เมื่อตะกี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหกหลังนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูทีเดียวเลยนะครับหกหลังนะครับแล้วก็ผมจะบอกว่าดักน้ำลึกน้ำตื้นแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าแบบไหนเข้าดีกว่าถ้าแบบไหนเข้าดีกว่าก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูน้ำตื้นหลังแรกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพร้อมกันเลยนะครับหกหลังนะครับ ตื้นแล้วก็ลึกฝั่งนั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นตื้นแล้วก็ลึกนะครับ คลิปผมนี่เป็นคลิปที่ว่าให้ความรู้นะครับ เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกันได้โอ้โหดูกุ้งเข้าครับ เข้าเยอะมาก ดูครับ เข้าเยอะนะครับหลังแรกดูครับ เข้าเต็มเลยครับ อันนี้น้ำตื้นนะครับ ดักน้ำตื้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกน้ำลึกให้ดูนะครับเปรียบเทียบกัน น้ำยังร้อนเลยนะครับวันนี้ เนี่ยครับ ดูครับเยอะไม่เยอะ น้ำตื้นนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำลึกนะครับ น้ำลึกน้ำลึก น้ำลึกนี่ผมว่า แต่ว่าน้ำยังร้อนเลยนะครับไม่แน่น้ำลึกอาจจะเข้าดีกว่า โอ้ ผมว่าน้ำตื้นเข้าดีกว่านะครับ อันนี้เข้านะครับเห็นไหม อ่าดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบเปรียบเทียบ อันนี้น้ำลึกนะครับ อ่ะอันนี้น้ำตื้นครับดู โห เต็มเลยนะครับหลังแรกน้ำตื้นเข้าดีกว่านะครับ นี่ครับสองหลัง ติดกันแบบนี้เลยนะครับสองหลัง น้ำตื้นเข้าดีกว่านะครับหลังแรกนะครับอันนี้น้ำตื้น อันนี้น้ำลึกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหลังที่สองกันนะครับ อันนี้น้ำตื้นนะครับ หรือว่าดูน้ำลึกก่อนครับ <laughs> ดูน้ำตื้นก่อนนะครับ ปรัวไอ้ยะ ปรัวโอ้ดูครับ ผมไม่มีพูดเล่น เข้าเยอะอะไรปานนี้เข้าเยอะมาก เข้าเยอะจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูน้ำลึกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำลึกจะสู้ได้ไหมครับ ผมเห็นหลายๆท่านมาดักน้ำลึกกันนะครับ ผมเลยมาทดลองให้ดู ปรัว อันนี้ก็เข้านะครับ ดูครับ ผมให้ดู อันนี้น้ำตื้นอันนี้น้ำลึกครับไม่ใช่น้ำตื้น อ่าเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้นะครับ วางเปรียบเทียบกันอันนี้น้ำลึกนะครับฝั่งนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดูน้ำตื้นครับ โหเต็มคาราเบลครับ นี่ครับ <laughs> น้ำตื้นนะครับ อันนี้น้ำลึกนะครับ สองหลังแรกนี่น้ำตื้น โอ้หกครับหกหก สองหลังแรกนี่น้ำตื้นเข้าดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหลังที่สามกันนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับเป็นยังไงบ้างคลิปผม ได้ความรู้ไหมครับ ดักใกล้ๆกันเลยนะครับ ปรูโหดูเข้าครับน้ำตื้นนะครับน้ำตื้น ดูกุ้งเข้าครับ ดูครับเข้าเยอะไหม เข้าเยอะมากนะครับดู ฝั่งโน้นเต็มเลยนะครับ อันนี้น้ำลึกนะครับ ทดลองให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับความแตกต่าง เดี๋ยวผมวางใกล้ๆกันเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้น้ำลึกนะครับเห็นไหม น้ำลึกก็จะเข้าอยู่ แต่ไม่เยอะแต่ดูน้ำตื้นนะครับ เห็นไหมครับ เต็มคาราเบลไหมครับ <laughs> สรุปน้ำตื้นเข้าดีกว่านะครับอ่ะโอเคครับผมหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ฝั่งนี้ห้าหก หกหลังนะครับวันนี้เข้าดีนะครับดักกุ้งเข้าเยอะนะครับดักกุ้งเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับอ่ะติดตามครับผมผลงานที่ได้ ผมบอกให้เลยว่าเยอะนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพคลิปนี้ผมมาสาธิตให้ดูนะครับผมว่าวิธีการดักกุ้งแบบนี้ดักน้ำลึกดักน้ำตื้นดักสาธิตแบบใกล้ๆนะครับวางให้ดูแบบ ติดกันเลยครับประมาณเมตรกว่าๆน่าจะยังไม่มีใครทำนะครับใครไม่ได้ดูคลิปนี้นี่ผมบอกให้เลยว่าพลาดนะครับและก็ผมบอกให้เลยว่าสำหรับคนที่ดักเป็นอาชีพหรือว่าดักกินดักขายแล้วแต่ครับลองชมคลิปผมดูนะครับว่าดักกุ้งดักวิธีไหนดักแบบไหนจึงจะเข้าดีนะครับผมมาสาธิตให้ดูเป็นเกร็ดความรู้นะครับคลิปผมไม่ได้ว่าจำหน่ายอาหารอย่างเดียวนะครับผมให้ความรู้แล้วก็ให้แนวคิดนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการดักครับการวางเหยื่อครับการหาพื้นที่ครับในหลายๆคลิปนะครับผมจะบอกให้หมดเลยนะครับลองเข้าไปชมกันดูนะครับผมมาแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเหยื่อก็สามารถสั่งกันได้ครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพครับผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัว รับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยจากผลงานที่ได้เห็นไหมครับเยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะนะครับนี่ขนาดฝนตกนะครับผมมาทดลองให้ดูนะครับคลิปนี้และก็ที่ดักกุ้งนะครับที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆแบบนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับสนใจสามารถสั่งกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพหรือว่าที่ดักกุ้งนะครับแต่งช่องทางเข้าสวยๆพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพครับที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยจากผลงานที่ได้นะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปรอติดตามนะครับช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาดักให้ดูสักรอบนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเลือกพื้นที่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าติดเยอะแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพครับ เข้าเยอะนะครับ